วันนี้ค่ะเราจะพามาเปิดของที่ระลึกนะคะ หรือว่าของชำร่วยในงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มกันค่ะ หลังจากที่มีการปลิดชีพในคดีสารวัตรแบงค์นะคะ แน่นอนค่ะว่าจากความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้กำกับเบิ้มนะคะ ณ วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โดยต้องบอกว่าทางด้านของบิ๊กต่อ หรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้มีการเดินทางไปร่วมงานศพของผู้กำกับเบิ้มด้วยตัวเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีข้าราชการระดับสูงในจังหวัดรวมไปถึงเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเก้า แล้วก็นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ ห้าสิบห้า ไปงานด้วยนะคะ เข้าร่วมงานไปจำนวนมากเลย รวมถึงในงานฌาปนกิจกองทุนบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยก็มีการมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวผู้กำกับเบิ้มเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเปิดของที่ระลึกค่ะในงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มกันสักนิดนึงค่ะ โดยต้องบอกว่า ของที่ระลึกนะคะในพิธีฌาปนกิจศพของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยจะเป็นพระเครื่องค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระนอนจากวัดโพนะคะของกรุงเทพมหานคร ส่วนด้านหลังค่ะจะสลักเป็นพระพุทธบาทมงคล หนึ่งร้อย ปี สองสี่หกศูนย์ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่ระลึกผู้กำกับเบิ้มเนื้อหาก็จะมีพวกประวัตินะคะ แล้วก็ข้อความไว้อาลัยจากผู้บังคับบัญชา แถมไม่พอค่ะยังมีรูปของผู้กำกับเบิ้มในหลากหลายอิริยาบถที่หลายคนอาจจะดูแล้วคิดถึงนะคะ ด้านในมีคำอาลัยจากพ่อแล้วก็แม่รวมถึงบทสวดมนต์ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมข่าว Thainews เองต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มด้วยค่ะ